สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีนอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า หรือว่ายีนชาแนลนะคะ หรือว่าน้องยีนหนูยีนนะคะ วันนี้ก็ มาพบกับแนวทางฮานอยเหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง ฮานอยสามนอยนะคะ อย่าลืมว่าสามนอยนะจ๊ะ ไม่ใช่หนึ่งนอยนะคะ ไม่ใช่หนึ่งนอยสองนอยนะคะสามนอยจ้า สูตรหนึ่งเม็ดเดียวจ้ะพี่น้องเม็ดเดียว เม็ดเดียวก็เม็ดเดียวจริงๆจ้ะเม็ดเดียวอีกแล้วเด่นแปดแปดมาเม็ดเดียวข้อรอพี่น้องจ้ะเบิง ดูสิคะมีเม็ดเดียวแปดมาตัวเดียวแขนแขนอีกแล้ว ใครได้สามวันนี้เด้งหน้าเด้งหลังเด้งบนเด้งล่างพี่น้องจ้า ดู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 ใครได้สามมาวันนี้สามนอยจ้ะนี่แหละสามนอยของแท้ สามตั้งแต่นอยแรกนอยสองนอยสามจ้ะ นี่แหละเนาะเขาถึงเรียกว่าสามนอยจริงๆเนาะพี่น้อง สามนอยจริงๆจ้ะวันนี้เชื่อแล้วแหละว่าเป็นสามนอย สามมาทุกนอยเลยจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้สูตรหนึ่งก็เด่นเดียวๆโดดๆเดียวๆมาคนเดียวอีกแล้วเหมือนเมื่อวานเมื่อวานศูนย์ก็มาคนเดียวแต่ก็ยังดีนะคะที่มาก่อนเพื่อนก่อนใคร ไม่ต้องรอนานเนาะแค่นี้ก็พอใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาเม็ดเดียวก็ไม่เป็นไรขอแต่ว่ามาก่อนเพื่อนก็ดีใจแล้ว นี่นะจ๊ะศูนย์แปด แปดศูนย์ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะจ๊ะอย่าลืม อย่าลืมอย่าลืม วันนี้ก็เน้นให้พิเศษกับปกติแต่บางที่ก็อาจจะเน้นให้ไม่ถูกนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือพิเศษกับปกติ ยังไงก็พิเศษมาก่อน ถ้าไม่มาจริงก็ต้องปกติแต่ถ้าใครแบบ ชอบจริงๆ ก็ตามจนถึงที่สุดเนาะพี่น้อง นู่นแหละ จนสุด สุดท้ายสุดท้ายก็มาก็รอดไปแต่ถ้าไม่มาก็คือ หลุดพุดลุดจ้ะพี่น้องสาไม่เหลือเยื่อใย วันนี้ก็จะตามเม็ดเดียวให้เหมือนเดิมจ้ะพี่น้องถึงจะมาเม็ดเดียวแต่ก็ขอให้มาก่อนเพื่อน ก็ถือว่าดีแล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ถือว่าโชคดีแล้ว ไม่ต้องมาไม่ต้องมาหลายเม็ดก็ได้ ขอแต่ว่ามา มาก่อนใคร ก่อนจะไปรับชมตัวเลขกันก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ทำคลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะจ๊ะชมเพื่อความบันเทิงจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้ก็ ตามต่อวันที่สิบเก้าเนาะ เก้าเดือนสามมันจะซึมลงข้างล่างไหมพี่น้อง สิบเก้าเดือนสาม แป๊บหนึ่งจ้ะ เพราะว่าถ้ากระดาษข้างล่างอยู่เขาก็จะ จะซึมเนาะ หกสี่นะคะ กับแนวทาง ฮานอย สามนอยเหมือนเดิมจะพี่น้องจ๋าไม่ไปไส สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวคอรอเลย เม็ดเดียวก็มีเม็ดเดียวจริงๆก็ไม่เป็นไรขอแต่ว่าเขามาเม็ดเดียวก็ดีใจนะคะ เม็ดเดียวเม็ดเดียว จุดเด่นนะคะ เด่นก็ให้เม็ดเดียวตัวเดียวจริงๆนะคะใครชอบวิ่งชอบรูดก็จัดไปจ้าตัวเดียวเดียว ให้หกนะคะวันนี้ ให้หกนะจ๊ะ แล้วก็รูดให้แล้วก็ เน้นตัว ตัวชอบให้นะคะ หกศูนย์ หกหนึ่งไม่ต้องสงสัยเนาะพี่เอาเอาอีกแล้วสงสัยจะมาหกศูนย์ ทำไมช่วงนี้เบอร์จังเลย สงสัยจะมาหกศูนย์พี่น้องเอ้ยยีนเอ้ยยีนเอ้ยเบอร์อีกแล้ว หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะคะ เดี๋ยวจะเน้นให้นะคะ ช่วงนี้เน้นเน้นถูกตลอดนะคะเน้นถูกตัวตลอดนะคะ ยังไม่ผิดนะจ๊ะถึงจะบางทีผิดแต่ก็มาตัวอื่น บางทีบางทีวันไหนมันเด้งเนาะวันไหนเด้งหน้าเด้งหลังก็ เน้นไม่ได้หมดทุกตัวเนาะ รูดให้สิบคู่สิบตัวเนาะสิบสิบคู่แต่เน้นให้แปดคู่นะคะแต่ก็มา มาตัวที่เน้นนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แต่ถ้าให้แบบ การพลาดไปเลยก็คือรูดอย่างเดียวจ้ะสำหรับตัวเดียวเม็ดเดียว ถ้ายีนให้ตัวเดียวคือรูดอย่างเดียวจ้ะพี่น้องจ้ะถ้าไม่มีตัวอื่น ไม่มีตัวอื่นมาปนนะจ๊ะถ้าตัวเดียวรูดอย่างเดียวจากการพลาด บางทียีนก็เน้นไหม ผิดตัวก็ได้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าแต่ช่วงนี้แม่นอยู่ช่วงนี้เน้นถูกตัวตลอด เม็ดเม็ดเดียวนี่ มารอบแรกก็ ถือว่าโอเคมากๆจ้ะพี่น้องจ๋า หกแปดนะจ๊ะ แล้วก็หกเจ็ด หกหกการเบิ้ลจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ้ลเริ่มจะมาอีกแล้วนะคะ แล้วก็หกสี่ หกห้า หกหนึ่ง หกสองนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด จะตั้งให้แคปหน้าจอนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ยีนเน้นไปกี่ชุดเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เมื่อกี้เขียน หกศูนย์ผิดเนาะพี่น้อง หกศูนย์ผิด หกศูนย์ผิด แต่ยีนว่ายีนเอาหกสามดีกว่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อืม แปดชุดเหมือนเดิม แคปหน้าจอไว้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ ก็แคปไว้จ้าไว้ชมเป็นแนวทางนะคะชม เพื่อความลุ้นเนาะ ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะจะได้มาคำนวณสูตรตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้อง ทุกทุกวันจ้ะพี่น้องจ๋า ดูยีนเบอร์มากเลยชอบเขียนผิดเรื่อยเลยเขียนซ้ำๆซักๆอยู่เหมือนเดิมหกศูนย์แล้วก็หกศูนย์อีกเนาะพี่น้อง อ๋อรอบนี้ลืม ก็ ไม่เน้นอะไรมากมายเนาะ พิเศษกับปกติเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ๋ายังไงก็ขอให้มาพิเศษก่อนเนาะ พิเศษกับปกตินะคะ ยังไงก็ขอให้มาพิเศษก่อนเนาะ ให้สองรอบเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องสำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวโดดๆเดียวเดียวเม็ดเดียวแข็งๆเนาะพี่น้อง ค่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะแคปหน้าจอไว้จ้ะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีจ้า